จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ตึ๋ม ชาแนลสิมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ช่อง FC แม่ตึ๋มชาแนล จ้า ดีใจมากจ้า ที่แม่ตึ๋มมันผู้กดติดตามให้ได้ 1,200 ซับจ้า แล้วจ้า แม่ฝอยเป็นผู้มาพามาลงถึงได้มา 1,200 ซับจ้า ขอบคุณทุกๆ คนที่กดติดตามจ้า ดีใจมากมากจ้า ที่คนมากดติดตามแม่ตึ๋ม แม่ตึ๋มก็บ่นึกบ่ฝันว่าสิได้ถึง 1,200 ซับจ้า แม่ตึ๋มดีใจหลาย แม่ตึ๋มก็เลยมาลงถ่าแม่ฝอยจัก แม่ตึ๋มก็เว้าบ่เก่ง แม่ตึ๋มก็เว้าไปตามนี่ล่ะ แม่ตึ๋มก็ขายของ มื้อนี้มันว่าง แม่ตึ๋มก็เลยมากดขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณช่อง FC แม่ตึ๋ม FC แม่ตึ๋มชาแนลเด้อจ้า ผู้ใดกดติดตามทุกๆ คนทุกๆ ท่าน คุณพ่อคุณแม่พี่น้องหลายๆ นะ แม่ตึ๋มขอบคุณมากเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมากที่แม่ตึ๋มก็บ่คิดว่ามันสิได้ปานนี้ มันก็ได้หลายปานนี้ แม่ตึ๋มก็เลยดีใจหลาย แม่ตึ๋มก็เลยมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง แม่ตึ๋มมาลงไว้ แม่ฝอยลาวบ่อยู่ ลาวเมือบ้านลาวพุ้นล่ะ ทางร้อยเอ็ด เลยมาลงถ่าลาว ลาวมาจั่งสิลาวลงให้ แม่ฝอยเอ้ย แม่ตึ๋มลงถ่าเด้อ แม่ฝอยอยู่บ้านพุ้นล่ะ ลาวเมือบ้าน ลาวไปพักผ่อน ลาวมาพุ้นล่ะจั่งสิลาวมาลงจ้า ขอบคุณหัวหน้านกพงศกร ที่แม่ตึ๋มไปอัดคลิปอยู่วัดโนนสว่างสามัคคี มื้อนั้นลาวไปถวายกฐิน ทอดกฐิน แม่ตึ๋มก็เลยเห็นเพิ่นร้องเพลง แม่ตึ๋มก็เลยไปอัดคลิปเอาของเพิ่น มื้อนั้นลาวก็ลำอยู่กับหัวหน้านุ ก็มีน้องบอย อิหยังชื่อลาวนั่น ก็มีหัวหน้านกพงศกร กับน้องยูจิ คนก็หลายหลายมื้อนั้นจ้า แม่ตึ๋มอัด คนก็เลยเบิ่งหลาย ก็เลยได้เต็มพอ 1,000 คน แม่ตึ๋มก็เลยมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณมากจ้า ขอบคุณมากๆ จ้า ที่มากดติดตามแม่ตึ๋มชาแนลจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ บ่มีที่ใดเปรียบเท่าเลย ขอขอบในไว้ในโอกาสนี้จ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อจ้าเด้อ คอมเมนต์ที่ขอบคุณให้แม่ตึ๋ม ที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่ตึ๋ม แม่ตึ๋มดีใจมาก จึงได้มาปานนี้ ถ้าบ่มีพี่น้องกดติดตาม กดข่ากดตะไคร้กดซับให้ มันก็สิบ่ได้ถึงปานนี้ แม่ตึ๋มเลยดีใจหลาย แม่ตึ๋มก็เลยมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนเด้อจ้าเด้อ 5 บาทอีหล่า ตึ๋มก็ขายของอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ แม่ตึ๋มก็เลยมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ ที่มาลงคลิปอันนั้นอันนี้ให้ ก็มีแต่แม่ฝอยทองย่องใยชาแนลนั่นล่ะ ลาวก็มาลงอันนั้นอันนี้ให้ ลาวก็ถ่ายคลิปให้ซุมื้อนั่นล่ะ ก็ลาวเป็นผู้บอกนั่นล่ะ แม่ตึ๋มก็เลยมาลง ก็เลยลงเป็นแหน่ ก็เลยลงถ่าลาวนี่ล่ะจ้า ลงไปนะ พ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้แม่ตึ๋มชาแนลแหน่ พี่น้อง แม่ตึ๋มอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยหมู่นั้นก็ได้ กดติดตามให้แหน่ดำเอ้ย ดำบรรจงก็ได้ อันนี้ 5 บาทล่ะ แม่ตึ๋มก็บ่มีแนวเว้าไปหลาย มันก็เว้าไปแหน่ ก็มีแต่ความเก่า ถ้ายามแม่ตึ๋มไปนา เกี่ยวข้าว กู้ข้าว ตากข้าว แม่ตึ๋มก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกจ้า ข้าวก็เดี๋ยวนี้เขากำลังเกี่ยว ยามออกไปนาก็สิถ่ายไปหลายอย่างอยู่ อันนี้ลูกหลานเขาก็มาซื้อของ เขาก็เลยเห็นหลังเขา แม่ตึ๋มก็ถ่ายอยู่หน้าบ้านจ้า ขอบคุณหลายๆ ตลกเขาก็มาซื้อของ หรือหมอลำนำอีกเขาก็มาซื้อของร้านแม่ตึ๋มประจำ มีกำนันแพแหน่ แม่ฝอยทองแหน่ ก็หมอลำพัชราเขาก็มาอยู่ หัวหน้านก แม่หอยลาวก็มา พ่อแม่นางเอก พ่อพระเอกเพิ่นก็มาซื้อของอยู่ประจำร้านแม่ตึ๋มนี่ล่ะจ้า มาทุกคน เอา แม่ตึ๋มก็เว้ามาหลายแล้วจ้า ขอบคุณมากๆ จ้า ที่กดติดตามแม่ตึ๋มชาแนล ขอบคุณทุกๆ คนจ้า ขอบคุณมากจ้า